เล่นเกมลำโพงนี่ เล่นเลยครับ เล่นเลย มารวมกันเข้า จะกอดเข่าอยู่ทำไม เดี๋ยวมันจะสาย มิตรสหายเขาจะคอย อย่ามัวสำออยอยู่เลยเพื่อนเอ๋ย เพื่อนไทย เลือดไทยกายเราสู้แต่ก่อต้นตระกูล มันยังไม่สูญ เราคงมีมากมาย มาเถิดเพื่อนหญิงเพื่อนชาย เพื่อนทั้งหลายมารวมกัน มารวมกัน เรามีเพื่อนชาวนาอยู่กับป่าอยู่กับทุ่ง อยู่ภูเขาสูงเขาจะมุ่งลงมา มารวมมวลประชา เราพลิกฟ้าของแผ่นดิน เรามีเพื่อนกรรมกรอยู่แต่ก่อนมาตั้งนาน อยู่ตามโรงงานมาประสานรวมกัน เราเป็นอำนาจฝากฝัน มารวมกันมา มารวมกัน มารวมกันเข้า จะกอดเข่าอยู่ทำไม เดี๋ยวมันจะสาย มิตรสหายจะคอย อย่ามัวสำออยอยู่เลยเพื่อนเอ๋ย เพื่อนไทย โอเค จบเกม
ใช่ครับ